วัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านกิ๊กคลีนิครถเก่าครับ วันนี้จะพามาชมบันไดขึ้นมอเตอร์ไซค์ครับ เอ่อมีสองสีให้เลือกกันครับ มีสีดำด้านกับสีบรอนซ์เงินนะครับ อันนี้ความกว้างขนาด ยี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ ความยาวโดยรวมสองเมตรสี่สิบนะครับ พับแล้วเหลือท่อนละเมตรยี่สิบครับ อันนี้ทำจากเหล็กกันสนิมอย่างดีครับ รับประกันความแข็งแรงและทนทานครับ เดี๋ยวมารีวิวการขึ้นให้ชมกันครับ
วิธีการขึ้น โห ไม่ยากนะครับ ง่ายดายเลย
ง่ายครับ เพราะมันยาวกว่า ปกติครับ
เดี๋ยวเราขออนุญาตลองกางแบบปกติให้ดูหน่อยครับ ว่าความต่างมันต่างกันเยอะไหม
ความต่างกันเยอะครับ ถ้าปกติอย่างนี้มันจะสั้นกว่าครับ
กางแล้วยาวเท่าไหร่แบบปกติอ่ะ
เอ่อกลางแล้วยาวสองเมตรยี่สิบครับพับเหลือเหลือเมตรสิบครับ
อันนี้คือแบบปกติใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะชันกว่ากันนิดนึงครับ นี่ครับ
เห็นได้ชัดเลย
ถ้าไปขึ้นรถรุ่นใหม่ๆมันจะชันเยอะเลยครับ
อ่า เราแก้ให้แล้วนะ
เรา
อ่า
เราแก้ออกแบบให้ใหม่ครับ
อ่า นี่ครับ
เพื่อจะให้รองรับในรถกระบะรุ่นใหม่ๆได้ครับ เพื่อไม่ให้มันชันมาก
อ่า ครับผมชัดเจนเลยเนี่ยวางเทียบปุ๊บต่างกัน
เนี่ย โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ
แล้วน้ำหนักประมาณไหนครับเนี่ย
เอ่อน้ำหนักอยู่ที่เก้ากิโลครับ ต่ออันครับ
เก้ากิโล
เก้ากิโล
อย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ต่างจากตัวนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ต่างจากงานปีเนียมเลย
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่ต่างครับ
ก็
น้ำหนักเราลดตัวไหนไป
น้ำหนักเรา ไล่แบบให้เบากว่าครับ แต่ใช้เป็นเหล็กหนาอย่างเงี้ยครับ
ขออนุญาตนะครับ
เนี่ยครับ
นี่คืองานนะครับ ดูการเชื่อมนะครับ
ใช่ครับ
โชว์เกล็ดอย่างนี้เลย ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ชัดเจนแน่นอน
ไม่มีครับ ใส่ใจทุกชิ้นงานครับ
ทุกรายละเอียด นี่กันคายใช่ไหมครับพวกนี้
ใช่ครับ แต้มให้การคายครับ
การกันคาย การเชื่อมทุกทุกเส้นก็ผมว่าชัดเจนนะ เชื่อมเต็มหมดนะครับ ไม่มีโป๊เก็บนะครับ เชื่อมอย่างเดียว แต่ลองขึ้นไปยืนดูหน่อยครับมันรับน้ำหนักได้ประมาณไหนครับ
ได้ นี่ครับ
โอ้โห ชัดเจนเลย นี่กระโดดให้ดูเลยครับ นี่ อันนี้คือตัวนี้เป็นงานชิ้นที่สองนะครับ แก้แล้วนะ
ใช่ครับ
ไม่มีเขาเรียกไม่มีท้องช้างเลยใช่ไหม
ไม่มีตกท้องช้างครับ
ไม่มีตกท้องช้างครับ แก้เรียบร้อยครับ ไม่ว่ารถจะน้ำหนักเยอะแค่ไหน
ก็รองรับได้ครับ
ขึ้นไปยืนใช่
ขึ้นไปยืนน้ำหนักเยอะไง
นี่
ไม่ตกท้องช้างครับ
ไม่ตกครับ นี่เหยียบเหยียบแกนกลางกระทืบเลยนะ ครับ กระทืบแกนกลางให้ดูเลย อ่า ชัดเจนครับอย่างนี้ ราคาเสนอขายอันละเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อ อันนี้อยู่อันละพันแปดห้าสิบบาทครับ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
ค่าจัดส่งต่างหากนะครับ
ค่าจะส่งต่างหากครับ
อ่า ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับในราคา
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท
สนใจโทรมาได้ครับ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง สี่ สี่ สอง ห้า ห้า ครับ
รอของนานไหมครับ
มีของให้เลยครับ
มีของเลยนะครับไม่ต้องรอ
ใช่ครับ
มีให้เลือกกี่สีครับ
มีให้เลือกอยู่สองสีครับ ชุดนี้ มีสีดำด้านกับสีบรอนซ์เงินครับ
แต่ใจส่วนตัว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 ส่วนตัวชอบดำด้านมากกว่านะ
ครับ
แต่งานคือเป็นงานตัวเดียวกันแค่คนละสี
งานตัวเดียวกันครับ ต่างกันแค่คนละสีครับ
อืม สวยดีนะครับ นี่ถ้าเทียบกับรถใหม่ก็ขึ้น
ขึ้นได้มันมันไม่ชันครับ
ผมว่ามันไม่ไม่ชันนะครับ ไม่ชันจริง
มันไม่ชันครับ
ลดความชันลงมาเยอะนะครับทุ่นแรงเราไปเยอะนะครับ
แล้วใช้งานง่ายครับ
ไอ้สีนี้ได้ใช้มานานๆแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างครับสภาพเป็นประมาณไหนครับ
นี่ก็ดูตัวอย่างประมาณนี้ครับชิ้นนี้ใช้ประมาณเกือบสิบปีแล้วครับ
อ๋อใช้เองนักเลงพอนะครับ
ใช่ครับใช้มา
ใช้เองทำเอง โอ้ผมว่า
งานชุดแรกๆครับ
ไม่มีฉีกนะครับนี่งานชุดแรกๆนะครับเหมือนเดิมหมดนะครับ
ใช้งานเกือบจะทุกวันครับเพราะซื้อรถเข้าขายรถเกือบทุกวันครับ
ใช้เกือบทุกวัน อ่าเนี่ยครับถามดูนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับกับราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทใช้เป็นสิบปีนะครับอย่างนี้
ใช่ครับ
มีรับประกันอะไรหลังการขายไหมครับกรณีเกิดลูกค้าไปทำมีรับประกันด้วย
รับประกันของเสียของอะไรเงี้ย ซ่อมให้ตลอดการใช้งานเลย
อ๋อซ่อมให้โอ้โหมีทีมงานนะครับมีที่ทำรองรับนะครับ ดูแลคุณตลอดการการใช้งานเลยนะครับ
ถ้ามันหักถ้ามันแตกถ้ามันหลุดนะครับ
อืม อ่าถ้ามันเป็นจากรอยเชื่อมที่คุณทำคุณรับประกันให้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหแน่นอนจริงครับเคลมให้อย่างนี้เลยนะครับ ราคาถูกกว่างานตัวนี้ด้วยนะครับ อ่าถูกกว่าถูกกว่าแข็งแรงกว่าและยังมีรับประกันหลังการขายให้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะยาวกว่า
นะครับ ยาวกว่าอ่า คือเราเอาตัวนี้มาถอดแบบแล้วแก้งานเรียบร้อยแล้ว นะครับแก้แล้ว
เวลาขึ้นรถรุ่นใหม่ๆครับมันจะไม่ชัน
เนี่ยเพราะว่าอย่าง All New ตัวใหม่เงี้ยรถมันจะสูงนะครับ อันนี้แก้งานให้แล้วนะครับก็จะ องศาการขึ้นใช่ slope สวยงามชัดเจน
ใช่
นะครับโอ้โหก็โอเคครับอันอย่างนี้เดี๋ยวตากล้องขออนุญาตปิดสองตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ใครที่ไม่ทันก็รีบสั่งกันเองแล้วกัน <laughs> งานอย่างนี้สมมุติว่างานล็อตนี้หมดนานไหมครับ
ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ไม่นานเท่าไหร่กิ๊กก็อ่าไม่นานเท่าไหร่ โอเครับทราบครับก็ตามนี้นะครับ ผลงานของกิ๊กคลีนิครถเก่านะครับ ดีไซน์